Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชานไซทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Punch Man World นะ เกมนี้เป็นเกมแนว action RPG นะครับ เป็นเกมมาจากอนิเมะเรื่องดังเรื่องอ่า One Punch Man นะท่านผู้ชมนะ หรือว่าพี่โรซ่าบ้าหมัดเดียวนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยเราเล่นเราเล่นหยอกๆนะครับก็เกมนี้เพิ่งเปิดทดสอบในประเทศไทยนะมีภาษาไทยด้วยนะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเป็นเกมมือถือนะครับมีให้เล่นในส่วนของมือถือ Android แล้วก็ในส่วนของคอมพิวเตอร์ พี ซี นะฮะวิธีการดาวน์โหลดนะครับท่านผู้ชมนะก็ต้องไปลงทะเบียนกันก่อนนะครับลงทะเบียนตอบคำถามฟอรัมเขานะแล้วเราก็จะได้รับโค้ดมาผ่านอ่า เอส เอ็ม เอส หรือว่าอีเมลนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับมากันดูเอาดิเอาดิดับบูจับสกวักคุณนายสไลส์พุตติงนะไอ้นั่นนั่นดีเอ้ยโอ้โหโคตรตึง นั่นมันนั่นมันนั่นมันเยอะเลยนี่เนี่ยตับก่อนไม่ตอนแล้วนะอ่าจริงๆอ่ะเกมนี้นะครับมันก็จะเป็นเกมแนวต่อสู้อย่างนี้สู้สู้กับอ่าบอสตามในเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะแล้วก็มีเล่นออนไลน์ด้วยนะครับแต่ว่าผมนี่เอาตัวลงมานะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับผมจะมีสี่ตัวนะมีในส่วนของโซนิกนะฮะแล้วก็อะตอมิกซามูไรแล้วก็เจนอสแล้วก็ไซตามะนะครับท่านผู้ชมนะโคตรหล่อโคตรตรึงตอนนี้ผมเล่นอ่าตัวโซนิกนะครับ เย้ โคตรหล่อโคตรตรีโคตรตรึงโคตรอันตรายครับฟู โอ้แม่งถึกจริง เริ่มถึกแล้วครับบอสตัวนี้นะแต่เราต้องมาเล่นเก็บอีคง อี พี ปั้นตัวให้โหดก่อนนะครับก่อนไปลุยเนี่ย เอาดิเอาดิดักคุกจับสกวักคนไหนเรียบร้อยครับ อ่าตาย
最強の忍者
นี
音速のソニックに依頼。
่ โคตรหล่อโคตรเท่ ฉันน่ะมาจากหมู่บ้านนินจาโนตรึง มาดิกดเพื่อเริ่มนำทาง ไปรายงานเจ้าหน้าที่แว่นหน่อยดิ เกมนี้มีมีระบบสุ่มตัวละครเลยนะคนดูนะ อันนี้ยังมันยังเป็นทดสอบอยู่นะครับทดสอบตั้งแต่วันที่สิบแปดตุลาคมนะท่านผู้ชมนะอู้ภารกิจลองใหม่แล้ว เชดเนื้อหาปลดล็อกว่า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ภารกิจลองใหม่ของซอมบี้แมนนี่ไง อ่าเสร็จสิ้นการปฏิบัติการร่วมมือโอเค นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ภารกิจรักเรามาแล้วว่าปลดล็อกครับบทสี่บทชีวิตแม่มันจะนักหนา ไปลุย ปฏิบัติการร่วมมือโอเค ไม่มีปัญหาครับพี่ มันเป็นพลังรวมมันเท่าไหร่นะสี่เอ่อสองพันสามใช่ไหมของเรามันเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมขออัพตัวละครเพิ่มสักหน่อยนะ แต่ผมต้องอัพตัวเพิ่มไม่งั้นไม่ได้ว่ะคนดูมันมันจะเล่นยากนะครับ พัฒนาตัวละครก่อนเลยอย่างแรกอ่า ลงควรเราควรลงไซตามะเพิ่มเอ้ยลงอะตอมิกซามูไรดีกว่านะ นี่ ลงให้ตรึง ดาบูจับสกวักนายลัสปูติงกันนะไอ้ยาเอินเด เฮ้ยนี่มีการอัปเกรดสกง skill อะไรพวกนี้ด้วยนี่ว่า สนามฝึกเราต้องไปฝึก skill ก่อนไหมนี่หรือยังไงนี่เอ้ยอาวุธเราได้อัพได้แล้วของเจนอต very good นี่อัพเลยครับ เย้ โกตรึงนำโจมตีหนึ่งร้อยสิบสองปลุกพลังนะครับอันนี้มันเป็นพลังเสริมนะดราบูจับสกว่าปนาสรัสปูตินกันนะไอ้ย เอาดิเอาดิ ออกมาครับมีตัวไหนต้องได้อัพอีกไหม ตัวนี้ล่ะ ไม่น่าจะมีนะ เย้ไอ้ดูดูอันนี้ก่อนนี้อาวุธเรา ใส่อะไรได้เพิ่มเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่อ่าชิปชิป อืมโหดอยู่แล้วคนดูนะ พัฒนา เกียร์ต่อสู้นี่ไงลืมใส่ของลงไปเลย สวย กัวตึง เอาว่ะ tier สามเราในการ ทำของนะคนดูนะไป let's go ลุย วู้ฮู้ จากปูนับสกว่าปนายลัสปุตินนะนะไอ้นันเด <laughs> มาว่ะ
お前を駆除してやろ
เย้ลุยเลยเด้ครับนี่นี่นี่ เอาเลยเด็เพื่อนโอ้โหถึกอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคนดู ถึกอยู่ถึกอยู่
う。もう逃がすことはできない。
โอ้โหถึกเหมือนกันนะเนี่ยคนดู โอ้ โหถึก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 จัดเลยมอนในพวกนี้ไปมันถึกจังวะ ปันแทบไม่เข้าเลยนี่เออ เออ เออเอาดิ
逃がすことはできない。
สวย skill ไปก่อน มาดิมาดิเออ เออ อยากกูจับสกว่ากันไหนลาสบูติงนะไอ ตับตับ ตับ ตับ สวย เย่เย่เอาดิเอาดิ นี่เนี่ยแทงแทง ฟันฟันฟันเฮ้ยเฮ้ย
こっちだ。
โอ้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  นี่ดิ สับบัวสับบัว skill หน่อยครับสวย โอ้โอ้โอ้
もう逃がすこと。
ก็มาดิครับก็มาดิครับฮาฟูเฮ้ย ulti มาแล้วใส่เลยดิ นี่เดนี่เดนี่เดสับรัวๆสับรัวๆสับต่อไม่รอแล้วนะน้องสับต่อไม่รอแล้วนะสับต่อไม่รอแล้วนะสับต่อไม่รอแล้วนะเอาดิเอาดิ ไอ้พวกมนุษย์กบแกตายวันนี้แหละ มีเวลาสองนาทีกว่านะตอนนี้ผมเหลือสองนาทีกว่าสวย easy
最強の忍者、音速のソニックに
yeah เราพูดจับกว่าปุ่นไหนรับของก่อนนะครับ เอาดิเอาดิไหนตรงไหนต่ออ๋อภารกิจตรงนี้โอเค ร่วมมือสักหน่อยนะ โอเคด่านต่อไปครับ เฮ้ยเมื่อกี้นี่เราอัพของได้ไหมวะ เออ เอออะไรเราก็ดูไหวอยู่ ลุย วู้ โขเทโขตรึงเนี่ย มาว่ะมาว่ะ
駆除してやろう。
สวยโอ้โหนี่ก็ถึกเหลือเกินเลือดยี่สิบหลอดอะคนดู อ๋ออ๋อ
こっちだ。
skill ไปก่อน ยี่สิบหลอดก็ไม่เท่าไหร่นะคนดูพอได้อยู่นะผมว่า เอาดีเอาดี
もう逃がすことはできない。
นี่ว้า แรงอยู่นะแรงอยู่นะไหนไปไหนนั่นล่ะ เอออ๋อตอนนี้ตอนนี้เราเข้าไม่ได้นะคนดูนั่นนะตัวตัวมันหมุนหมุนติ้วติ้วอยู่สวยสวยมึงมึนหัวยัง มึนหัวหรือยัง กินข่าวหรือยังว้า โดนบีม บีมเหรอบีมเหรอนี่เป็นไงนะ โอ้โหแรงอยู่นะเนี่ย ดีนะเลือดเราห้าพันกว่าก็ยังพอไหวอยู่นะครับคนดู โดนไม่ถึงกระตายนะโดนเข้าไป โอ้เหลือเวลาสามนาทีในการกำจัดบอส โอ้โห สับเลยสับรัวๆต่อยหน่อยเถอะสัตมะยืนยืนทำอะไรเนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิ มาดิมาดิ สับสับรู้ดอกละห้าร้อยก็ถือว่าโหดอยู่คนดูเราฟันปกติเนี่ย
逃がすことはできない。
skill skill สวยอ่ะ สองนาทีแล้วเพื่อนเร็วๆหน่อย ทิ้ง skill กันครับสวย ประสานอินนี่เป็นไงล่ะ combo ติดต่อกันหายหายหายไปหลายหลอด เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บตึงตับเลยนี่เฮ้ยมันติดมันติดมันติดมันมันมันดาวมันดาวมันเบรกมันเบรกอยู่
逃がすことは
เอาดิเอาดิ นี่เลยครับ โอ้โอ้โอ้โหโอ้รับตีน เอาว่ะเอาว่ะสับก่อนสับไปก่อนสับไปก่อนเพื่อน เลือดเหลือสองพันกว่าแล้วนี่ สับเลยสับเลยรัวๆรัวๆสองนาทีเหลือเวลาสองนาทีโถเพื่อนเร็วๆหน่อยดิ เฮ้ยหนัวจัดๆเลยอ้าวอันตีลงนี่ดิ ขอหน่อยหลอดหนึ่งก็ยังดีเลือดอะบอกเลย ชวงชวงชวง นี่เป็นไงล่ะสับ โคตรตึง yeah ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เว้ยนาย สับต่อสับต่อรัวๆรัวๆ
もう逃がすことはできない。
อืม นี่นี่นี่อะดิอะดิ เออ ฟันฟัน skill ครับ นี่เป็นไงล่ะเรียบร้อย ดับเบิลจับปากนายมัสปุตินนะไอ
最強の忍音速のソニックの依頼か。
พุตี ออกมาก่อนฮะ very good very good ไหนภารกิจหลักโอ้สี่สามมันมึงนะคุณดูแล้วผมต้องอัพตัวแล้วแหละอย่างนี้นะ มันไม่งั้นมันไม่รอดนะครับดูจากทรงแล้วเนี่ย ฟันเริ่มไม่เข้าแล้วเดี๋ยวผมต้อง ลงที่จุดเต็มก่อนต้องไปหาฟาร์มหน่อยเนี่ยนี่นาอย่างเงี้ยคนดูฟาร์มใบภารกิจนี้ ไม่ได้ว่ะอย่างงี้ผมแบบของไม่วิ่งเลยอ่ะคุณดู ปั๊บ โอเปอเรเตอร์ เอ่อคำขอนี้ละกัน อี เอ็กซ์ พี โหมดบอท เอาโหมดบอทได้เหรอ ไปตอบรับเลยดิครับ let's go วู้ฮู้มาฟาร์มใบ อัพตัวก่อนนะคนดู <laughs> ไม่งั้นแย่นะครับบอกเลย นี่มาแล้วว่า
お前を駆除してやる。
ไปเลยเพื่อน เอาดิเอาดินี่เดี๋ยวเป็นไงล่ะ มาดิมาดิ นี่เดี๋ยวเป็นไงล่ะโหบิงโคตรโหดอ่ะคนดูนะ ลุมลุมเน้นลุมเน้นลุม เน้นลูมเน้นลูมนี่เลยเป็นไงล่ะ สับรัวๆคนดู เอาดิเอาดิ skill หน่อยครับเพื่อน แต่อ่าโซนิกเนี่ยเขาจะมีเห็นไหมเห็นไหมจะมีแบบ blink blink หลบได้นะคนดูนะ เกมนี้สามารถที่จะ blink หลบ combo combo อะไรต่างๆได้ Attack Cover Link รวมลิงก์กันเลยสวยเพื่อน นี่เป็นไงล่ะตายนั่นน่ะ นี่เป็นไงล่ะโอ้ยมันมันดาวมันดาว อ้าวล้มแป๊บเดียวเลือดหมดนะบอกก่อน <laughs> ฟันฟันรัวๆรัวๆอย่าน้องนะร้องนะจ๊ะ ตุยไปดิตุยไปสักทีเถอะนี่ดิ มังกรดินมังกรดินเหรอหือ อ้า เอาดิเอาดิเจ็บนะเจ็บนะเอ้ยเอ้ยนี่เป็นไงล่ะบิงบิง ชงเชงชงเชงอ่ะเป็นไงล่ะเมื่อกี้นี้นี่เป็นไงลงอันติเลย อย่าพูจับสกว่าคนนัดลัสปุติงกันนะไอ้ด้านเด็ดเด
前の動きは
<laughs> นี่เป็นไงล่ะฟันรัวๆครับแทงสวย อืม ไม่ตายก็เลี้ยงไม่ตรู เอาดิเอาดิ
最強の忍者、音速のソニックに依頼か。
ธนาใสๆหัวใจสี่ดวงอีกแล้ว ได้บัตรอะไรมาบ้างวะบัตรตัวเราโอเคบันทึกเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเวลเราขึ้น เยอะเลยนะเนี่ย ออกมาก่อนออกมาก่อนคนดู มาไล่อัพตัวก่อนนะฮะคนดูนะตอนนี้อ่า เอส เอส อาร์ ขออะตอมิกอะอะตอมิกนี่ผมต้อง ต้องลงเยอะๆนะท่านผู้ชมนะให้แบบรีเวลมันดันเพื่อที่จะช่วยได้นะครับในการเล่น ไหนไหนไปเรา ลุยเลยดิครับต่อครับ มานั่งฟ้ามานี่ก่อนแล้วเราเนี่ยไอ้บัตร อี พี นะเอาไว้อัพ เลเวลสามนี่พวกนี้เลเวลสามโอเคอยู่นะ แดนในฝัน คำขอทั่วไป บัตรหกใบ อี พี นี่คือเท่าไหร่วะเนี่ย วัตถุดิบที่ใช้เออ อ้าวลุยเลยดิครับตัวอื่นมั่ง เย้ โคตรล่อโคตรตรึง นี่มาแล้วว่าลุยได้ดิโซนิกเราไปเลยนะครับฟู นี่นี่ฟันรัวๆฟันรัวๆเฮ้ยเฮ้ยหลบได้อะโคตรตรึง นี่ดินี่ดิเอาดิเอาดิ อะตอมิกเราก็โหดนะคนดูฟันโคตรแรงอะตัวเราฟันแรงเหมือนกันนะครับตัวเรา skill หนึ่งนี่สองสามพันอะ นี่นี่ เออ ฟันเข้าอยู่สวย ลิง skill หน่อยดิ ลิงสองได้สองตัวคนดูอยู่ใกล้พอดี นี่เป็นไงล่ะเบรกเลยดิสวยสวยสวยดาวในตอนดาวเราฟันเข้าโคตรแรงคนดู เลือดหายเลือดหายรัวๆเลือดหายรัวๆนี่ดิเป็นไงล่ะเลือดเป็นหลักล้านอ่ะผมบอกเลย อันตีเลยดิ ตาย ฮ่าฮ่าบอย ว้า
前の動きは
นี่เดี๋ยวเป็นไงล่ะสับรัวๆโครอโคตรึง มัน tier สามเลยนะมันโดนรถตบเป็นเป็นลูกเลยนะนี่คนดู ง่ายจังวะ
最強の忍者。
นี่เอาว่าว่า โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวเกม One Punch Man World นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะคนดูเนาะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย